สวัสดีครับ ผมภัทรชัยบัญชาวัฒนะ เจ้าของบริษัท Banchakit ที่นี่เป็นไซต์งานสำหรับ ผลิต segment ในการก่อสร้างงานสะพานสำหรับโครงการของกรมทางหลวงนะครับ ที่เราเลือกใช้ Telehandler เนื่องจากว่าเป็นเครื่องจักรที่ใช้งานง่ายสะดวกและก็คล่องตัว 1. เราใช้ปุ้งกีนะครับในการ ตักสต็อกวัสดุ ที่ plant คอนกรีต 2. เปลี่ยนเป็นโฟล์คลิฟต์ในการยกเหล็กเข้าใส่โม 3. เราไปใช้กับกระเช้าในการซ่อมหรือว่า maintenance ของที่อยู่สูงๆนะครับเหตุผลที่เราเลือก JCB เนื่องจากเราเชื่อถือในคุณภาพของ JCB และบริการหลังการขาย เนื่องจากว่าผมเชื่อมั่นใน DKSH ที่บริการหลังการขายเนี่ยรวดเร็ว ผมก็ใช้เครื่องจักรมาเยอะแล้วนะครับ หลายยี่ห้อ ผมประทับใจการบริการของ DKSH มาก เนื่องจากว่าบริการรวดเร็ว ซ่อมแล้วก็แก้ปัญหาได้เลย จากประสบการณ์ของผมที่ใช้เครื่องจักร JCB มานะครับ ผมว่าการลงทุนกับ Telehandler คันนี้มันมีความเหมาะสมทั้ง คุณภาพสินค้าและก็ราคาที่มันไปด้วยกันได้